สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่องของเราทุกท่านนะครับ เมื่อนี้แอดมินนะครับพอเฮงสิพาพี่น้องนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางของคุณยายทองใบนะครับ คุณยายทองใบงวดก่อนเพิ่นก็ให้34907แล้วก็37นะครับปรากฏว่า มาออกชุดกลางนะครับ มาออก709นะครับ709กันเขาตัดกับของสีเขา9779นะครับเนาะ การพูดตัดก็โชคดีอยู่งวดนี้คุณยายเพิ่นฝันดีแล้วไปเนาะ สิพาลูกหลานโชคดีเพราะว่าเพิ่นได้ตัวดีไปเนาะเกี่ยวกับความฝันของเพิ่นนะครับ คุณยายเพิ่นฝันก็สิอยู่ประมาณนี้เฮาเตียวนะครับเด้อความฝันของคุณยายครับ เดี๋ยวสิพามาถามความฝันของคุณยายนะครับสวัสดีครับ คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บัดนี้นี่ก็หลายมื้อแล้ว
เออหลายมือ
แต่มาเยี่ยมคุณยายนะครับ มาเยี่ยมคุณยายคุณยายก็บอกว่าท่านได้ฝันก็บ่ฝันก็บ่เป็นหยังให้คุณยายเพิ่น
ฝันแล้วบาดนี้
พักผ่อนจักหน่อย งวดนี้ก็ฝันแล้วบ่
ฝันแล้ว
โอ้ฝันแล้วฝันเป็นไปได้โชคไล่ลาภ
เออก็สิได้เยอะคือ
ยังไงบ่เนาะ นะ
สิได้เยอะดอก สาธุขอให้เป็นความจริงเด้อเทพบุตรเทพดาบุญพรหมสาธุ
งวดนี้ <coughs> งวดนี้ให้ทุนลูกหลานคืนเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ผู้ติดตามผู้เบิ่งอยู่เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดได้กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายได้เด้อนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นำเพราะว่าคุณยายเพิ่นได้ความฝันเพิ่นก็สิบอก
เออ อืม
ลูกบอกหลานบอกทางช่องของเขาให้นำมาเผยแพร่ให้เป็นแนวทางความฝันบางเทื่อก็เป็นความจริงบางเทื่อก็เป็นโชคลาภบางเทื่อก็บ่เป็นแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าอยู่เด้
อืม เป็นค่ะ เขาอยู่มันทางนั่นบ่เป็น
709 มันมีตัวกันเนาะ
เฮ็ดบ่
มีศูนย์มากัน
เฮ็ดบ่เขาบ่ถือสูตรกันยังมามันเป็นจังไดล่ะ
<laughs> เข้าอยู่อ้าว
ว่า ให้แม่เว้าเรื่องฝันบ่บานนี่
เอาอันบัดที่นี่ก็สิถามเอางวดใหม่คืองวดวันที่1
เออ
มีนาคมนี่เนาะงวดวันที่1
อืม
มีนาคมใกล้สิฮอดนี่คุณยายฝันว่าจังใดเนาะ 2-3 มื้อมานี่ครับ
แม่ฝันแล้วฝันว่าแม่ได้ถวย
ถวย
จักมาได้มาจังไหนแต่ว่าใส่ถุง15 ใบ มีอ่อนตอนอ่อนตอนอยู่ผู้ใดอยากได้น้ำแม่ก็บ่ให้ แม่บ่ให้ผู้ใด15 ใบ
ครับ
แม่ก็ได้คือว่า915แม่คือว่าเดียวนี่
อ๋อจังไหนคุณยายจะค่อยตี915
แม่เป็นเก้าคือว่า
โอ้ผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
แม่สิตี915กับ515คือว่าเดียวนี่
เพราะว่าถ้วย15
มึง
ใบ
หิวอ่อนตอนอยู่นี่
หิวใส่มือเอาใส่ถุงหิวใส่มือบ่ครับ
สันดอก หิวอ่อนตอนอยู่ก็ได้คือว่า515บ่หรือมัน915ว่าซั่น แม่ก็สิเอาจังสี่ล่ะคือว่า
เป็นศูนย์น้ำก็ได้ที่เนาะ
เออแล้วแต่
เพราะว่าถ้วยมันปากมันกลมๆเป็น015ก็ได้915ก็ได้แต่ว่ากันคุณยายเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็น8เด้
อืม เออเป็นยังไงก็ว่าที่
815ก็เป็นได้นะ
ตีไปให้มันถูกต้องอืม
ถ้วย 15 ใบ มันก็มีแต่เท่านี้หมองสิตี
อืม
เพราะว่ามีแต่ถ้วยกับคุณยายดิสองอย่าง
อืมมีเท่านี้ <laughs> มีเท่านี้บ่มีอีหยังเลย งวดนี้ บ่หลายมีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้ความฝันมีเท่านี้
เออนอนเมื่อไหร่ก็มีดไปมีดไปอยู่
บ่ได้ฝันอีกเลยมั้งครับ
บ่ฝันอีกเลย มีมือเดียวนะ
มีมือเดียวฝันก็ฝันสั้นๆจ้อๆ
ฝันสั่นๆจ่อๆเอาแขนๆเลยเฮาบาดนี้
<laughs> เฉียนๆเลยคุณยายว่าเอาเฉียนๆเลยของวันนี้ละจัน
เอาแขนๆ เอาแขนๆเลยบาดนี้
แต่ว่าให้ผมตีผมจะตี เป็น915คือคุณยายบอกเนาะ
อืม
915แล้วก็สิตี015แล้วก็815พร้อม
อืม
เพราะว่าก็กันไว้กันอย่างที่
อืม
กันว่าผู้เฒ่าผู้หญิงอาจจะเป็น8ก็ได้
อืม
หรือเป็น9เลยก็ได้
อืม
บัดที่นี่ก็ศูนย์นี่ก็สิ ปากถ้วยมันกลมๆเนาะ
อืม ยังก็คิดอยู่อันนั้นก็ได้ปากสวยมันกบ
015ก็เป็นได้
อืม
คือจังงั้น
คิดอยู่
หลานฝันเห็นว่าต้มไข่ตะกี้
อืม
ไข่มันกลมๆมันนี่ที่เข้ากันอยู่
อืม อืม
ความฝันของคุณยายนี่เพิ่นฝันซ้ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็ ติดตามเบิ่งนะครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ซ้ำนั่นล่ะ ฝันแขนๆเลยบาดนี้
เฉียนๆเลยโอ้คุณยายเพิ่นเบิ่งท่าทางแล้วเพิ่นมั่นใจครับเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> มั่นใจครับเพิ่นว่าเฉียนๆ
โอ้ ยหอดบังหันแม่จะแม่น ขายหนาคักกันยังวะ
โอ้ยบ่ขายดีคุณยายมันหันเข่าได้เรียกเข่าแต่ว่าคนก็สิไปงมน้ำสองโตผู้หลาย
คน เออคนก็เอาว่าเป็นซื่อๆคือว่า
ครับ บ่มาเอาบ่เอาสามโตตัดออก
อืมแม่น
คันตัดออกนี่ก็คือเลยนะ
อืม
แต่ว่าก็มีพี่น้อง หลายคนอยู่เพิ่นก็ถือจุดองถือบ่หลายถือ5 บาท10 บาทเพิ่นว่าโอ้
อืมก็สร้างเขา
บ่พอสิได้ปั่นคุณยายใส่เอางวดหน้างวดหน้าเพิ่นว่า
อืม ให้เพิ่นเอาซะ
ให้โชคดีลูกหลานโชคดีก็ดีใจเนาะคุณยายเนาะ
มันได้หน่อย อืม
ได้เฮ็ดบุญเนาะ
อืม
หาเที่ยวผู้ขาดผู้เขิน
ยังอยากให้ถือต่อ
หาเที่ยวผู้ขาดผู้เขินบ่มีเงินใส่
อยากให้ถืออยากให้ถือยังว่า
ได้ความฝันของคุณยายไปโชคดีเพิ่นมีเงินซื้อปลาทูย้อนอยู่เด้ <laughs>
แม่น แม่นอยากให้ถือกันยังว่า
อยากให้โชคดีครับบ่อยากให้โชคดีก็บ่มานั่งเว้าสู่ฟังหรอกเนาะคุณยายเนาะ
แม่นแม่น
อุบไว้แต่ซื้อตะลูกตะหลานในเฮือนนี่ก็ได้
เออ
อันนี้คุณยายเพิ่นก็แบ่งปันนะครับเพิ่นบ่แพงดอก
อีแสงมันก็ได้มีแปดจังมาคุยเรามีแปดมีห้ามีหนึ่งว่าซั่น
บ่
ของใหญ่เพิ่นมาสอนให้ฟัง
อ๋อ มี8มี5มี1
อืม ยายแสงนั่นก่อน
ครับ
ว่า18 15เพิ่นนั้นมันว่า
ครับ
เออมันตีใส่กันสามตัวก็บ่จัก
โอ้ สามตัวเขาเจ้าสิหมุนออกไปเลยตัดใส่กันไหมเนาะ
มันสิเอา มันสิเอา815ก็บ่จักอีแสงก็ได้
แม่น
ไปจังซี่ล่ะคือ
แต่ว่า
ค่อย
คัน
ก็ได้ตัวเดียวกับเจ้าละแม่เพิ่นโทรมาบอกกับแม่
โอ้เพิ่นว่า
อืม
โอ้จะได้ออกไปเรียนน้ำเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นมีความฝันจังใดเพิ่นยังค่อยได้ว่าเป็นตีเป็น 815มันไปใกล้กันเท่าที่บัดเนี่ย
อืม อืม อืม
815 915เนาะ
อืมก็ได้คือกันกับเจ้าละแม่ว่าซั่นว่า
ครับ ถ้าผมตีของคุณยายเนี่ยผมก็ตีเป็น815น้ำเนาะ
อืม
เพราะว่าผู้เฒ่าผู้หญิง อาจจะเป็น8ก็ได้หรือเป็น9เลยก็ได้
อืม
915 815 นะครับ
เออแม่นั่งไปนั่งมาแม่จะปวดแขนปวดขา
ปวดขาก็เหยียดออกตัวคุณยายเหยียดออกเหยียดออกอย่าไปคูนไว้แล้วกันปวดละ
ตั้งแต่มาก็ปวดขา
ตามสบายตามสบายครับธรรมดาละ
ปวดจัก
ตั้งแต่ ผู้น้อยๆผู้น้อยนุ่มสู้ลูกหลานมาเสี่ยวหยังเนาะบอกสู้ฟังตีย่านบ่ฝันตี
เออเออย่านบ่ฝันเป็นยังไง
ฝันคือเก่าล่ะคุณยายขนาดเฮาสิมีโชค
โอ้นั่นฝันหยังบ่จักนะ
มีดวง
ข้อยฝันว่าพระครูไปออกไปหาข่อยอยู่นะ
อืม
เพิ่นคิดว่าสมหวังออกไปหา
รถสมหวังเลขหนังล่ะ
ความฝันของยายทองใบ
โอ้
ข่อยได้มาซื้อ 915
บ่คือเข้ากัน
งวดนี้ก็ตีเป็น
แต่ว่ามันเข้ากับของ
815
เรียกบ่สมหวังที่
บ่ได้หมู่ข่อยบ่ทันได้เว้ากันจักเทื่อ
บ่ทันมาก็เว้า
915
อำไม่คือหยังพูดกูก็ได้
015นะครับ
ก็จะอำก็บ่ได้เว้า
เดี๋ยวจดแล้วนะครับบัดที่นี่เสี่ยวพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้หรือว่าจดไว้นะครับเด้ออันนี้ความฝันของคุณยายทองใบเนาะครับเนาะพี่น้องก็เคยโชคดีกับเพิ่นอยู่ต้นตำรับ3ตัวแตกนะครับ งวดนี้ก็ที่3ตัวแตกนะครับ นี่คือความฝันของเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ถือถุงถ้วยนะครับ เพิ่นเอาถ้วยใส่ถุง หูหิ้วนะครับถุงก๊อบแก๊บเขาเนี่ยให้คุณยายถือไปมีถ้วยอยู่15ใบนะครับ คุณยายเพิ่นได้ตี915เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแต่ว่าแอดมินว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงก็เลยลดแต้มลงแต้มหนึ่งเป็น815นะครับ015นี่ก็มาจากปากถ้วยนะครับเป็นวงกลม ก็เลยตีว่าเป็น015น้ำนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ เอาลืมเขียนงวดให้ เอาไม่ค่ะนะ งวดวันที่1 มีค
พูดคือเอาถือใจ
65นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ความฝันของคุณยายทองใบนะครับต้นตำรับ3ตัวแตกของเฮา บ่ตามบ่ได้นะครับเพราะว่าคุณยายเพิ่นฝันดีฝันแม่นตลอดนะครับ จอมฝันแม่นแห่ง จังหวัดกาฬสินธุ์คือกันผู้หนึ่งนะครับ กันได้ฝันเราบ่มีพลาดนะครับ งวดนี้ฝันอย่างเดียวฝันเที่ยเดียวฝันคอรอฝันสั้นๆนะครับ พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคุณยายได้เด้อนะครับ มีผู้ติดตามหลายๆผู้ใดอยากกระทำบุญกับคุณยายก็โทรมาหาพ่อเฮงนะครับ เด้อ คุณยายเพิ่นบ่มีดอกบัญชีนะครับผ่านทางช่องของเฮาได้รับรองว่าถึงมือคุณยาย 100% นะครับ คุณยายเพิ่นก็ บ่มีแนวให้นะครับก็มีแต่ความฝันนี่เรามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวเสียคุณยายเพิ่นเว้าฝันอีกรอบนึงนะครับ เอาคุณยายย้อนความฝันอีกจักรอบเนาะอาเทียผู้เข้ามาทั้งที่หลังผัดอยู่บ่ได้ฟังความฝัน คุณยายฝันว่าจังไดก็ครับ
แม่ก็ฝันว่า จักไผเอาถ้วยให้แม่แม่ก็ได้เอาโลดบ่ฮู้จักว่าผู้เอาให้
บ้องจากที่มา
เออบ่ฮู้จักที่มา
ครับ
ถือหิ้วอ่อนตอนอยู่ถ้วย15ใบ
ถ้วย15ใบ
15ใบ แม่ก็เลยคิดว่าแม่เป็นผู้เฒ่า
อืม
ก็ได้ว่า915บ่ ว่าซั่น
ครับ
ว่าอยู่
ครับ
แม่ก็คิดไปจังซี่ล่ะขอให้ ลูกหลานบ้านเมืองเพิ่นได้ฮู้นำได้นำหาจะเป็นหยังบุญหยัง
หาเทียเป็นยังบุญหาเทียเป็นโชคลาภเนาะคุณยายเนาะ
เป็น
สาธุขอให้ความฝันของคุณยายนี่เป็นโชคลาภให้ลูกให้หลานผู้ติดตามรับชมผู้เบิ่งอยู่ในตอนนี้เด้อ
ตายังเปียกอีกิอีกิ โคตร
อันบัดที่นี่คัน เลาะมือเลขสิออก ให้ลูกหลานมาถามอีกเด้อเด้อหาเที่ยวฝันอีก
มาโลด
ครับ
มาโลดแม่
หาเที่ยวคุณยายฝันอีกหาเที่ยวลูกหลานไปเสี่ยงเบิ่งแล้วพอสิคุณยายไปที่ฝันดีอยู่ทั้งพี่นะสร้างความมั่นใจให้กับลูกหลานเนาะคุณยายเนาะ
มาโลด
ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณยายหลาย ๆ เด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณยายโรคภัยไข้เจ็บอย่ามากำไกลให้ลูกหลานได้มีโชคลาภนำเดี๋ยวสิหาสู้ใส่ดอกเงิน
เป็นยังบุญยังคุณในกะไ
ครับผมพี่น้องก็อย่าลืมเด้อนะครับ ผู้อยากทำบุญกับคุณยายก็ติดต่อมาทางแอดมินตามเบอร์โทร อยู่ใต้ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องสุขีสุขังสตังล้นทงล้นไทยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพยันอันตรายโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียน ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกท่าน